สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนนะคะพี่น้องคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wilaimax Channel เมียฝรั่งเยอรมัน อันนั้นล่ะค่ะต้นคลิปก็บอกเลยว่าพ่อใหญ่ขอพรพ่อใหญ่เห็นวิไลขอพรพระพ่อใหญ่ก็ถามมาขอพรอีหยังวิไลก็บอกว่าขอพรให้สมหวังดังปรารถนาทุกประการ คือวิไลให้พรพ่อแม่พี่น้องล่ะค่ะพ่อใหญ่ก็เฮ็ดตามพ่อใหญ่ก็เฮ็ดนำเฮ็ดนำแล้วว่า <laughs> อยากให้วิไลเศร้าโมโหถ้าเล่าบ่กวนประสาทวิไลวิไลก็บ่โมโหเล่าดอกค่ะพี่น้องค่ะเล่าเป็นมักกวนๆนะคะบางเทื่อก็คือเด็กน้อยนี่ล่ะค่ะ
แล้วไปพ่อใหญ่มัก มื้อนี้มีแต่คอนดอมค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้มีแต่คอนดอมกับมีดพริกหมด
Kondom
<laughs> เอาถือเอา
Warum nimmst du Kondom mit, Philipp? Wir gehen jetzt noch nicht essen.
Später gehen the Essen. Is a Zeit for Essen.
Ja.
We gehen mal vorher.
Ja, aber das Auto fahren wir zuerst her.
Yeah.
Hm?
Kann Auto come here für.
Hui, ist das warm heraus. Wieso ist das so warm? Vorher war es nicht so warm. Vorher war es so schön kühl.
วัน นี้มีตลาดนัด เราจะไปตลาดนัดก่อนนะคะเนาะกล้วยพ่อใหญ่ก็หมดแล้วพริกก็หมดแล้วก็เลยสิไป
Irgendwie wärmer geworden jetzt, ne?
ตลาด นัดซื้อพริ
Ich finde das wärmer.
กมาไว้กินฮะ
Hm?
แล้วบ่ยอมรับเฒ่าจั่งซั้นล่ะพ่อใหญ่มัก
I'm happy.
Old man ฮะ Old man โอ้วันนี้รถหลายค่ะ วันนี้รถเยอะ เพราะว่ามันใกล้จะสิ้นเดือนเนาะค่ะ ใกล้จะสิ้นเดือนใกล้จะเป็นวันหยุด วันหยุดวันที่หนึ่งก็คนก็หยุดแล้วก็มันก็ตรงกับเสาร์
Ja, da wollen wir schauen, was da Autos stehen, ne?
อาทิตย์มันก็ นัดตะขัตตะเลิกจ้ะ Viele Autos
Ja, ich sag ja gerade, was da Autos stehen, ne?
เนาะ Viele Autos
Ja, ja, Wochenende.
ไปพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งตลาดตลาดใหญ่ๆแล้วก็ของหลายวิไล เคยไปเที่ยหนึ่งแต่ว่าวิไลเดินบ่ทั่ว
Ja, komm hin. Guck mal, die nächsten schon hier. Ja.
เช็คเอาท์เช็คเอาท์ก่อน เดี๋ยวให้พี่เข้ามากัน คำขวัญใบเยาค่ะ เอ้ยไม่ใช่
ไปได้ผ่านตลอด <laughs> ที่ไปตลาดนัดมีตลาด
ไปตลาดนะ ไปตลาดนะ มีเหรอคะวันนี้
มันมี มันเนาะมันมีตลาดนัดใหญ่
มีบอก
โอ้ยแกกี่กับบ่เว้าเล่านะหาขวาคนได้เฮือเฮือให้เว้าไทยอยู่
วิดีโออยู่ใช่ไหม
<laughs> ไม่นี่ไม่ตลาดใหญ่เป็นตลาดนัด
ค่ะ อยู่ไหนคะแกมาจากไหน
Ja,
อ้าวเยอรมันจ้ะ
อ๋อเยอรมัน
จ้า
มาจากสวิตแต่ว่าไอ้พูดไอ้ฝรั่งเศสค่ะแต่เข้าใจ
อ๋อ อ๋อสวิตติดฝรั่งเศส
พอเข้าใจอยู่
อือฮะ
Außer der hat. Und
ไม่อยากจะไปตลาด เพราะว่าเห็นเพิ่นว่า
ไปหาของกินกุ้ง
แมนมันมีอ่ะ
มาหอยปลาวันเสาร์เนาะ
Ach, ja, little bit sun, most aircon.
เพราะว่า
นี่เขาเพื่อนเพื่อนเยอรมันก็
From She Schweiz, aber nie Frankreich.
Hier was? Frankfurt.
Schweiz, aber speak Swiss Franc, Swiss Franc, Swiss.
Das ist ein Schweizer.
Mhm.
Okay, I understand. Ich habe verstanden.
Swiss aber nicht speak Deutsch.
Ja.
Speak
Schweizer aus dem französischen Schweizer Teil.
Französisch Französisch Swiss Franc Swiss ฝรั่งเศส สวิสอิตาลีไปมุสันละเท่าเอ้ย
I know.
ติงติง ติงติงอิมา มัน เดี๋ยว เถียงกันประจำพี่น้องจะขับรถเถียงกันประจำประจำ บอกแต่เขาจะของตอนสนิท <laughs> จะพาไปเดินตลาดนัดเนาะค่ะมื้อนี้เป็นตลาดนัดตลาดใหญ่คือว่านั่นแหละพอดีก็อันน้องเขาเข้ามาก็คุยกันภาษา ลูกค้าหรือว่าแขกเขามาพักเนาะค่ะพอกันเจอกันก็คุยกันไป เช้าเย็นดิเล็กซ้ายเจอ
Ach,
มาแต่เราโอ้
Schau mal, wie oft bin ich jetzt schon Auto gefahren? Ja, ich brauche überhaupt nicht.
เอาพริกถุงหนึ่งพริกแดง
ขอบคุณครับ
พริกแดงถุงหนึ่ง
พริกแดงถุงนี้แล้วก็ อ๋อพริกแดงคนเดียวใช่ไหมครับ
Ich schau jetzt, habe nichts sehen. เอาต้นหอม10 บาทได้ไหม
ก็10 บาทแค่ละ20นะครับ
ฮะ
แค่ละ20ครับ10 บาทได้
เอา20 <laughs> นึกว่าถือเหรียญ5 <laughs> เอาใส่ถุงนี้ก็ได้ใส่ถุงนี้ก็ได้
มีอ๋อมีบุรพามีค่ะเอาเท่าไหร่ครับ
โอเค
เอาไปแกง
ได้จ้ะ ร้านเดียวกันครับ เอาไปได้เลยหยิบไปได้เลย 90 บาท Bist aber ganz schön abgehauen.
Ja.
Du musst bei mir bleiben, ich finde dich doch nicht mehr. Was sind die? Vorne sind größere, schau mal.
Nein, die andere.
Andere.
อือฮึ มีแต่ลูกเล็กเนาะ โอเคขอเลือกหน่อย We not go to room, we go eat, and when we zurück we bring zu Zimmer.
Ist aber heiß.
Kein Problem, not so long.
Ach so meinst du? Der hat schon mal Naseputzen abgenommen, ne? <laughs> Who do that? No one. If a movie from Naseputzen.
เราก็กินข้าวแล้วกลับมาถึงห้อง ก็ได้ไปตลาดนัดแล้วก็แวะเซเว่นพอไงกาแฟ ในโรงแรมกาแฟของที่รีสอร์ทเขาก็ให้อยู่นะคะพี่น้องขาแต่ว่ามันแค่ซองเดียวเนาะหรือว่าสองซองน้อยๆนะคะสองซอยนึงนะ Musik
Tiere.
อันบอกได้เปิดเพลงเปิดเพลงคอยติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวคอยช่วยเลยพญามากนี่เนาะนี่ค่ะ
Nein, nein.
นี่
Also du willst da irgendwelche Einkäufe kommunizieren.
ว่าโอ้โหเรื่องนี้ต้องสลบสลายเลยพูดมาก
Ja, ja,
สาวว่ารำคาญเลย
Nein.
ยิ้มมาก
Ja,
มันเถียง
Zack,
นี่ค่ะพี่น้องคะไปตลาดก็ได้นี่เนาะผักเกษตร3กรัมไว้กินกับส้มตำเนาะค่ะ แล้วก็พริกหอบไปกินเขา <laughs> กินเขาแล้วแล้วก็หอบพริกล้างแล้วแต่ว่าวิไลสิเอามาเสร็จให้มันแห้งเอามาพึ่งให้มันแห้งเนาะค่ะ
Laufen.
กับพริก แล้วก็ขนมถ้วย กินเขามาอิ่มแล้วคือสิกินบ่ไหวดอกค่ะ แล้วก็ระเบิงพี่น้องค่ะต้นหอม20 บาทซ้ำต้นหอม10 บาทอยู่บ้านเฮาได้จักต้น ได้สามต้นสี่ต้นเบิ่งไงเอามาไว้กินกับตำบักหุ่งแล้วก็มะม่วงน้ำดอกไม้100นะคะน้ำดอกไม้เอามาให้ไว้ให้พ่อใหญ่พี่น้องค่ะแล้วก็มีมะม่วงแก้วขมิ้นที่เขาเอิญแก้วขมิ้นสุกๆเขียวๆเน่เนาะแล้วก็นี่แหละค่ะ มาม่าหกกล่องเอ้ยใส่อีกกล่องหนึ่งฮะฮะไม่ใส่ไม่ใส่อยู่รถปะ
Hm?
สองสี่เอ้าเขาว่าเขาหยิบหกกล่องแมนติเท่าบ่เป็นหยังนั่นแหละค่ะกินข้าวก็กินแล้วแล้วเนาะค่ะ ต่อไปนี้ เราจะเป็น มาค่ะมาฉลอง คืออยากกินมื้อนี้วันนี้อารมณ์ดี อ้าวละค่ะพี่น้องคะไปตลาดกลับมาเราก็เอาของไว้ที่รถเนาะค่ะเอารถมาจอดหมองนี่จอดแล้วก็เดินไปกินข้าวเดินกินข้าวกลับมาก็มาหิ้วของเขามาห้องแล้วค่ะสำหรับวันนี้ พี่น้อง อันผู้ถาเปิดเพลงผู้ถาเปิดเพลงถ้าเปิดอันเปิดอันนี้กินแล้วก็ถ้าเปิดเพลงล่อพอกันไว้เจอกันไปในคลิปหน้าค่ะขอบคุณพี่น้องปองไปสู้ผู้สุขคนนะคะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวคืนนี้จะจัดการพ่อใหญ่มาก
What? What? What?
ขอร้องนะคะคุณน่ะ เอ้ยบอกพริกกับเซ็กโปเซ็กโต
Nein, Sekt.
เซ็ก เซ็ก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